สวัสดีครับ แซมมาแนะนำรถที่ราคาสบายกระเป๋าราคาที่จับต้องได้นะครับ แล้วที่สำคัญรถเหลือแค่คันนี้คันเดียวแล้วนะครับผม เป็นเจ้า Toyota Revo Smart Cab สองจุดสี่ เจ เกียร์ธรรมดานะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับผม จากก่อนหน้านี้คลิปก่อนที่แซมแจ้งไปว่าราคาปี สิบหก ราคา สองหกเก้า นะครับ สำหรับเจ้าคันนี้ปรับราคาลงมาแล้วนะครับ เหลือ สองแสนสี่หมื่น บาทนะครับ สองแสนสี่หมื่น บาท คันสุดท้ายแล้วนะครับ จริงๆมันก็จอดอยู่เนี่ยครับเต็มลาน แต่ว่าติดจองไปหมดแล้วนะครับ เหลือคันนี้คันสุดท้ายแล้วนะครับผม เพิ่งหลุดจองมานะครับผม ราคา สองแสนสี่หมื่น บาท จบเลยนะครับ ราคานี้เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น นะ เลขไมล์สอง เอ่อ หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับ ปี สิบหก นะครับผม หน้าแบบนี้แบบนี้เลยนะครับผม กระจังหน้าเป็นสีดำนะครับผม นี่ รวมถึงกันชนด้วยเป็นสีดำ ลูกค้าแคปตัวกทไว้เลยนะ ว่างคันนี้คันสุดท้ายแล้วนะ ปี สิบหก นะ ปรับราคาจาก สองหกเก้า เหลือ สองแสนสี่หมื่น บาทจบเลยนะ ตัวนี้นี่ดู เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะ สีขาว น็อตเนิร์ดสวยงามนะ ตัวห้องเครื่องก็ยังสวยงาม สติกเกอร์มอกก็ยังอยู่นะ แผ่นเพจก็สวยอยู่นะครับผม คานเคินตรงนี้ก็ยังสวยอยู่นะครับ ลองดูแก้มหน่อยนะครับ แก้มตัวนี้มา สวยงามนะ แก้มสวย นี่ ตัว L นะครับ สวยงาม สติกเกอร์ อันนี้ตัว R เนาะ ตัวนี้ด้านนี้ตัว R นะครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งสวยงามนะครับ นี่นะนะแบบนี้นะ ปั๊มลมเบรก เอ บี เอส นะครับผม หน้าเดิมๆนะ ขออนุญาตปิดฝากระโปรงครับผม สองแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นนะครับ คันสุดท้ายแล้วนะครับ คันนี้เลย สองแสนสี่หมื่น บาทนะ นี่ มา พวกสติกเกอร์ พวกเนี้ยแซมก็แกะออกให้นะ ก็คือรถจากหน่วยงานหนึ่งนะครับ ลูกค้าก็ดูเลย จะได้ตัวโครงส้มแบบนี้เลยนะ จะให้แซมถอดออกก็ได้นะครับผม มาดูเลขไมล์ครับ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปด กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับ นี่ครับ ปี สิบหก แท้ๆครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เล่มเป็นสีขาวเรียบร้อยแล้วนะ เล่มเป็นสีขาวแล้วนะครับ เป็นเบาะผ้า เป็นแบบแคปเปิดได้นะครับผม อ่ะ ลองดู แชสซีนะครับไม่ได้เป็นสนิมนะครับเป็นแค่โคลนนะครับเป็นดินโคลนเฉยๆนะ ยางยี่ห้อกู๊ดเยียนะครับ ปียี่สิบสองสัปดาห์ที่สามสิบเจ็ดนะครับผม เรื่องการเก็บงานเนี่ยตรงเนี้ยสติกเกอร์แซมก็ลอกให้นะไฟท้ายเปลี่ยนให้นะ โครงหลังคานี้จะถอดออกให้ก็ได้นะครับผมถ้าลูกค้าไม่ต้องการนะครับผมจัดการให้ สองแสนสี่หมื่น บาทจบเลยนะครับ สองแสนสี่หมื่น บาทจบเลยราคานี้จบเลยนะรีบเลยนะครับคันสุดท้ายแล้ว นะครับ เดี๋ยวจะปิดสงกรานต์แล้วนะครับผมใครจองก่อน ก่อนที่จะเข้ามาดูรถหลังสงกรานต์ก็ได้นะครับผม เพราะว่ามันไวจริงนะครับที่นี่นี่ นะครับผม ไว้ใช้งานไว้ขนของไว้สร้างอาชีพได้สบายเลยนะครับ เป็นเกียร์เดินหน้าห้าสปีดนะ นี่ก็เกะเกะก็ใส่ของได้ปกตินะ ถุงลมคู่ด้วยนะครับแอร์แบ็กคู่นะ อ่ะลองดึงนี่ก็ได้อ่ะ เม็ดอาร์คก็ยังสวยงามอยู่นะ เบาะด้านท้ายก็ใช้งานเล็กน้อยนะครับผม ราคา สองแสนสี่หมื่น บาทปีสิบหก จบเลยนะจบเลยคันสุดท้ายแล้ว แนะนำเลยนะครับใครหาอยู่ราคา ไม่ข้าม สองแสนห้าหมื่น จบเลยครับคันนี้ สองแสนสี่หมื่น บาทปีสิบหก สองจุดสี่ เจ นะ รีบเลยนะครับผมเดี๋ยวจะหยุดสงกรานต์แล้วใครเห็นคลิปนี้จะจองก่อนก็ได้เลยนะครับแล้วค่อยมาดูรถหลังมาดูรถหลังสงกรานต์นะครับผม สองแสนสี่หมื่น จบเลยนะครับผมโอเคฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมคลิปของแซมนะครับผมขออนุญาตฝากเบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง แล้วเดี๋ยวแซมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปวิดีโอชุดนี้อีกครั้งหนึ่งนะไปแล้วสวัสดีครับ